สวัสดีครับ วันนี้ผมมี smile-S มานำเสนอนะครับ เป็น smile-S รถมือเดียวนะครับ รถมือเดียวออกศูนย์เลยนะครับ เป็นรถ เชียงรายเดิมนะครับ รถพ่อเพื่อนครับ ภาษีเต็มนะครับ ชุดสีแท้นะครับ แต่ว่าเพื่อนเขาทำสีใหม่ นะครับ เครื่องเดิมๆไม่เคยแกะนะฮะ สภาพก็ตามวิดีโอเลยนะฮะ ถือว่าสวยครับ ฟังเสียงเครื่องนะฮะ เครื่องเงียบๆนะครับ ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผม นี่ครับ ขอบคุณครับ